เส้นทางแห่งทวินเฟลม ภารกิจที่แท้จริงของคุณในโลกใบนี้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเราจึงรู้สึกว่ามีใครสักคนที่เป็นเหมือนครึ่งหนึ่งของเราอ่ะ ใครบางคนเมื่อพบแล้วรู้สึกเหมือนกับว่า เขามาเติมเต็มวิญญาณของคุณให้สมบูรณ์ คนคนนี้ที่คุณอาจจะเข้าใจว่านั่นคือทวินเฟลมของเรา เข้ามาเพื่อเติมเต็มชีวิตเราความโหยหาความเร่าร้อนความสมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัตถุ หรือว่าความสนใจความใส่ใจอารมณ์นะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนรักในฝันที่จะมาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้เราในทุกๆด้าน ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกรซบอกคุณว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ เส้นทางทวินเฟลมมันไม่ใช่เรื่องของการหาแฟน มันไม่ใช่เรื่องของความรักโรแมนติก หรือการตามหาคนที่ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับการมีชีวิตคู่ที่เพอร์เฟกต์ แต่มันคืออะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ และลึกซึ้ง และสะเทือนถึงแก่นแท้ของจิตวิญญาณของคุณ มันคือการเดินทางกลับมาหาตัวเองค่ะ มันคือการตื่นรู้ และการปลดปล่อยสิ่งที่ค้างคาอยู่ ในระดับจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกของคุณ และถ้าคุณคิดว่าทวินเฟลมเกิดมาเพื่อเป็นแฟน หรือเป็นคนรักในโลกใบนี้ คุณอาจกำลังมองข้ามความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เส้นทางนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความรักโรแมนติกเลย หากคุณพร้อมที่จะเปิดใจและลงลึกลงไปด้วยกันเนี่ย เกรซจะพาคุณไปพบกับความหมายที่แท้จริงของทวินเฟลม แล้วคุณจะมองโลกในมุมใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทวินเฟลม ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นความรักโรแมนติก หลายคนเข้าใจผิดว่าทวินเฟลมคือการตามหาคนรักในฝันที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ หรือแม้กระทั่งคิดว่าการรวมตัวกันกับใครอีกคนหนึ่งที่คุณคิดว่าเป็นทวินเฟลมของคุณ จะนำการจะนำไปสู่การมีทายาทที่แสนพิเศษ เช่นเด็กสายรุ้ง ที่ตื่นรู้ตั้งแต่เกิด ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การท่องเที่ยวรอบโลก โปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ในฝัน คุณเป็นผู้ถูกเลือกให้ช่วยผู้ทุกข์ยาก เด็กยากไร้ คุณเป็นกุญแจของขุมสมบัติมหาศาล ทั้งหมดนี้ เป็นแค่ความเข้าใจในมิติที่สาม ในโลกของวัตถุ โลกแห่งความปรารถนาและความยึดติดในวัตถุทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความปรารถนาในมิติที่สาม ซึ่งเต็มไปด้วยการยึดติดในวัตถุและความคาดหวังทางโลก หลายคนยังมองทวินเฟลมในแง่มุมที่ผูกพันกับกามารมณ์และความปรารถนาทางอารมณ์ ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจเส้นทางนี้เพียงผิวเผินและ ตื้นเขินเกินไป แต่ทวินเฟลม มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะ เส้นทางนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ดีขึ้นด้วยใครสักคน แต่คือการนำพาคุณกลับเข้ามาหาตัวเอง มารักตัวเองและเยียวยาบาดแผลในระดับจิตวิญญาณ ในระดับจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง และทวินเฟลมคืออะไรล่ะ นะ พลังงานทวินเฟลมไม่ใช่ใครที่อยู่ข้างนอกตัวคุณ ทวินเฟลมนั้นคือพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวเราเอง มันคือการเชื่อมต่อกัน กับแก่นแท้ ของตัวเรา จิตวิญญาณที่เป็นแก่นแท้ของตัวเราหรือ higher self ของเรานั่นเอง มันคือการปลดปล่อยอัตตา การยึดติดเรื่องของโลกภายนอกและการมองเห็น สิ่งต่างๆที่เรายึดถือที่เรามีความเชื่อมาเพื่อให้กลับเข้ามาสู่ตัวเอง สู่แก่นแท้ตัวเองอย่างแท้จริง และการเข้าถึงพลังงานทวินเฟลมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ มันต้องผ่านการเยียวยาในระดับลึก และคุณต้องเรียนรู้จากตัวเองขั้นสูงสุด แบบไร้เงื่อนไข เข้าไปมองเห็นมันทั้งสองด้าน สร้างความสมดุลของพลังงาน และปล่อยวางความต้องการที่จะยึดติดอยู่ในมิติที่สาม รวมถึงการรวมตัวกันใน มิติที่สามด้วย เส้นทางของทวินเฟลม พลังงานของจิตวิญญาณที่มองไม่เห็น เส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องความรักโรแมนติก แต่มันคือการทำงานกับพลังงานและจิตวิญญาณในระดับที่สูงขึ้น รู้ไหมว่า มีวิญญาณจำนวนมากมายที่ติดอยู่ในวัฏสงสาร พวกเขากำลังทนทุกข์ ขอความช่วยเหลือจากเรา วิญญาณเหล่านั้นอาจจะเป็นวิญญาณที่มีร่างกายหรือ ไม่มีก็ได้ เป็นพลังงาน เป็นวิญญาณ เขาจะเชื่อมโยงกับคุณผ่านพลังงานบางอย่าง เหตุการณ์บางอย่าง สถานการณ์บางอย่าง เขาเหล่านั้น วิญญาณเหล่านั้นอาจจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเลย แต่คุณเชื่อมโยงกับเขาได้ เมื่อคุณมีพลังงานทวินเฟลม ของคุณที่เริ่มส่องแสง พวกเขาจึงเห็นคุณเป็นจุด ที่สว่างไสวที่สามารถ แบบ ช่วยเขาได้อะ ปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขาได้ เหมือนอย่างที่เกรซบอกไปในพอดแคสต์ที่ผ่านมาก็คือ คุณเป็นเหมือนดังประภาคาร และเมื่อถึงเวลานั้น มันไม่เกี่ยวแล้วว่าจิตวิญญาณเหล่านั้นจะอยู่มิติไหน อืม เมื่อแสงของคุณเริ่มสว่าง พวกเขาจึงเห็นคุณเป็นจุดที่สว่างที่สุดที่สามารถ ความคาดหวังของเขาอะ มันมีทุกคนทุกที่ทุกจิตวิญญาณมีความคาดหวัง คาดหวังการเยียวยา คาดหวังคนนั้นคนนี้จะมาส่งบุญให้ คาดหวังการอิ่มเอม ความปรารถนาใดๆก็แล้วแต่ที่มันยังค้างคาอยู่ในจิตวิญญาณเหล่านั้น ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะอยู่ในมิติไหน และนี่คือสิ่งสำคัญ ถ้าคุณยังไม่ได้เยียวยาตัวเอง ถ้าคุณยังอยู่ในความมืดมนหรือยังยึดติดกับความทุกข์ ความหม่นหมอง ความซึมเศร้า วิญญาณเหล่านั้นอาจส่งผล ให้พลังงานคุณถูกบดบัง และทำให้คุณติดอยู่ในความทุกข์ ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ดังนั้น เรามาที่นี่เพื่อปรับเพิ่มพลังงาน พลังงานหญิงในตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลย หยินหยาง หยินนะคะ เป็นไปเพื่อการให้อภัย ความรักนะคะ การปลดล็อกทำลายคำสาปบรรพบุรุษ รีโปรแกรมจิตใต้สำนึก สิ่งที่เป็นความเชื่อ การยึดถือ ความกลัว ความขาด ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนดังคำสาป มันมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเรา ที่ติดค้างอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเรากับถูกมนต์สะกด ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการตัดสินใจการแสดงออกที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หรืออาจจะหมายถึงการเชื่อมต่อและเชื่อมโยงกับพลังงานจิตวิญญาณใดๆ หรือวิญญาณใดๆ ที่คุณก็ยินยอมให้พลังงานเหล่านั้นควบคุมคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้เยียวยานะ คุณจะไม่รู้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นมาจากไหน คุณกำลังถูกควบคุมด้วยสิ่งไหน อะไรคือจิตใต้สำนึก อะไรคือจิตสำนึก จิตใต้สำนึกคือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ และถ้าเรายังมีจิตใต้สำนึก ที่นำแรงดึงดูดการเชื่อมโยงกับวิญญาณที่เขาจากโลกนี้ไปแล้วอะ เป็นอะไรที่เชื่อมโยงกัน คุณก็จะสามารถ รับพลังงานเหล่านั้นได้เหมือนกัน ถ้าคุณเป็น low vibration คุณก็จะเชื่อมต่อกับ low vibration และนั่นสิ่งนั้นจะสามารถควบคุมชีวิตคุณได้นะคะ อย่ายอมให้อะไรก็แล้วแต่มาควบคุมคุณ จงตั้งมั่นอยู่ในความดีและความจริงของตัวเอง รู้ตัวรู้ตนอยู่เสมอ สิ่งที่ทวินเฟลมมอบให้โลกใบนี้ก็คือความรัก ความรักที่ไร้เงื่อนไข คนที่มีพลังงานทวินเฟลมมาเพื่อเปลี่ยนแปลง และยกระดับพลังงานของโลกใบนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเอง แต่เพื่อจิตวิญญาณอื่นๆ ที่เชื่อมโยงกับคุณ คนรอบตัวคุณ และรวมถึงการช่วยให้พลังงานของโลกใบนี้สูงขึ้น เส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องของการรวมตัวกันในมิติที่สาม แต่คือการทำให้ตัวเราเป็นแสงสว่างที่ช่วยปลดล็อกสิ่งที่ติดค้างในพลังงานของ Universe นะคะ พลังงานของจักรวาลเนี่ย เส้นทาง ทวินเฟลม เนี่ย คือเส้นทางที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของคุณละ เมื่อคุณได้เข้ามาสู่เส้นทางเนี่ย ให้ขอบคุณมันนะคะ คนที่อยู่บนเส้นทางทวินเฟลมเนี่ย ไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มชีวิตรักของคุณนะ อีกคนอีกฝ่ายไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มคุณ แต่มาเพื่อให้คุณเติมเต็มชีวิตของตัวคุณเอง เพราะเขาเป็นกระจกสะท้อนที่ใสที่สุด ให้คุณหยุดมองหาอะไรจากโลกภายนอก มันไม่ใช่การตามหาคนอื่น แต่มันคือการกลับมาตามหาตัวเองและสร้างพลังงานที่ยิ่งใหญ่เพื่อยกระดับ สิ่งแวดล้อมโลกใบนี้ คนรอบตัวคุณ ครอบครัวคุณเลยก็ได้ เริ่มจากสิ่งง่ายๆ สิ่งที่คุณเป็น แต่คุณต้องกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับตัวเองในแบบที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะปลายทางเส้นทางนี้มันไม่ใช่ใคร แต่คือตัวคุณเองที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ความรัก ความสร้างสรรค์ และพลังงานที่เคลื่อนไหวไปอย่างเสถียรนะคะ จะบอกว่าเส้นทางนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมิติที่สามในการเริ่มต้น แต่มันเริ่มต้นจากการเชื่อมต่อพลังงาน ทั้งสองพลังงานเนี้ยหญิงชายนะคะ ในตัวเราเองเริ่มจากมิติที่ห้าและฉายออกมาในมิติที่สาม การรวมตัวกับพลังงานทวินเฟลมในมิติที่สามเนี่ยไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเส้นทางนี้นะคะ เส้นทางนี้คือการยกระดับจิตวิญญาณในมิติที่ห้าเลยเริ่มจากตรงนั้น เราต้องละอัตตาสร้างความเปลี่ยนแปลงในระดับพลังงาน การที่คุณเข้าใจและยอมรับเส้นทางนี้คุณจะสามารถปลดปล่อยอัตตาและความปรารถนาและความยึดติดทั้งหมดเพื่อเชื่อมโยงกับพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวของคุณเอง เพื่อการสร้างสรรค์จากแก่นแท้ของคุณข้างในเนี่ย อยากจะแนะนำให้คุณลองดูหนังเรื่องหนึ่งซึ่งเกรซ ดูมาเมื่อประมาณสองวันที่แล้วนะคะ หนังเรื่องนี้ ซึ่งบ่งบอกถึงบุคคลคนหนึ่ง ที่เกรซเชื่อว่าเขามีพลังงานของทวินเฟลม เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย มันเป็นสารคดีที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริงนะคะ ของผู้ชายคนหนึ่งรวมถึงคู่รักของเขานะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่า American Symphony ซึ่งตัวนำพระเอกเรื่องนี้ชื่อคุณจอห์นเบทิส ประวัติโดยย่อของเขาก็คือนาธานไมเคิลบาติส เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลย ปี หนึ่งเก้าแปดหก นะ เขาคนนี้มีความสามารถพิเศษล้นหลามมาก เขาเป็นนักร้อง นักแต่งเพลง นักดนตรีหลายประเภท เป็นหัวหน้าวง และเป็นบุคคลที่สำคัญในวงการเพลงและโทรทัศน์ของชาวอเมริกันเลย เขาได้บันทึกเสียงและแสดงร่วมกับศิลปินชื่อดังแบบระดับโลกหลายๆท่านเลย เหมือน เอลิเชีย คี สตีวี วันเดอร์ พรินซ์ นะคะ วิลเลียม เนลสัน เอ็ด ชีรีน ลานา เดเร นะคะ และที่สำคัญเนี่ย บาทิส ได้รับ รางวัลแกรมมี่ถึง ห้า รางวัลด้วยกันในปีเดียวกันของเขา ซึ่งประวัติศาสตร์มาก ผู้ชายคนนี้คือเก่งมาก และเขาเชื่อมต่อ คอนเน็กกับจิตวิญญาณของเขาจริงๆอะ ซึ่งอยากจะให้ดูชีวิตของเขานะ มันไม่ง่ายเลยกว่าจะมาเป็นพลังของ ตัวเขาแบบนี้ มันไม่ง่ายเลยชีวิตเขาเจอกับอะไรที่ท้าทายมาก และการที่เขาได้มาเจอภรรยาของเขาเนี่ย คือดูได้ชัดเจนเลยอะ คู่เนี้ย คู่รักทวินเฟลมค่ะ นะ คือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมันคืออะไรกันแน่ แล้วเขาคอนเน็กกับจิตวิญญาณเขายังไง เขาถึงได้สร้างสรรค์อะไรขึ้นมามหัศจรรย์ขนาดนี้ นะคะ การเยียวยาและการยกระดับพลังงานบนเส้นทางทวินเฟลมเนี่ยสำคัญมาก มันคือการปรับระดับพลังงานของตัวเองนะคะ คุณต้องทำงานด้วยตัวเอง ภายในตัวเอง ไม่มีใครมาช่วยคุณได้ มันอยู่ที่การเลือกของคุณ เลือกที่จะทำ เลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เลือกที่จะก้าวข้ามความกลัวในใจ ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เหมือนกับว่า สิ่งเหล่านี้ที่คุณจะต้องเผชิญเมื่อมาอยู่บนเส้นทางทวินเฟลมก็คือการเยียวยาบาดแผลในอดีต อย่าหนีความเจ็บปวด ที่คุณเคยเผชิญหน้านะคะ แต่ให้เผชิญกับมันและปลดปล่อยมันออกไป ปล่อยวางความยึดติดนะคะ เลิกยึดติดกับรักแบบโรแมนติก ชีวิตจริงอ่ะ มันไม่โรแมนติกไปสักตลอดเวลาหรอก ความปรารถนาในวัตถุหรือความต้องการในชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ยกระดับพลังงานให้สูงขึ้นเท่านั้นเลย สิ่งที่ช่วยให้คุณมีพลังงานบวก เช่นการทำสมาธิ การออกกำลังกาย การอยู่กับธรรมชาติ รักษาสมดุลของพลังงานหยินหยางของคุณ ในตัวคุณเนี่ย ในสภาวะภายในของคุณเนี่ย ตลอด ตลอดเวลาเลย นะ เมื่อคุณพบความสมดุลน่ะ คุณจะสามารถส่งพลังงานดีๆออกไปยังโลกใบนี้ เพื่อปรับระดับจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับคุณได้ และการยกระดับพลังงานทำอย่างไรได้บ้างล่ะ นะ การยกระดับพลังงานเนี่ยเป็นกระบวนการที่ช่วยปรับสมดุลทั้งกายใจและจิตวิญญาณเพื่อเชื่อมโยงตัวเรากับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เสริมสร้างความสว่างให้กับชีวิตให้กับออร่าให้กับพลังงานของเราและนี่คือวิธีที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ก็คือทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เคลียร์พลังงาน grounding นะคะ การทำสมาธิช่วยให้คุณมีจิตใจที่สงบ ลดความวุ่นวายของความคิดอยู่กับปัจจุบัน เฉพาะการนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมโยงกับพระแม่ธรณีเนี่ย หรือพลังงานธรรมชาตินะคะ จะช่วยเพิ่มพลังงานที่บริสุทธิ์และเชื่อมโยงตัวคุณกับผืนดินกับผืนโลกนะคะ และต่อไป การยกระดับพลังงานก็คือการปลดปล่อยบาดแผลในอดีตอย่างที่เกรซพูดมาตอนต้นนะคะ คุณไม่สามารถยกระดับพลังงานได้หากยังแบกรับความเจ็บปวด ความแค้นหรือปมในใจ การให้อภัยและการปล่อยวาง สิ่งที่เคยทำร้ายคุณน่ะ เป็นขั้นตอนสำคัญมากๆ ในเส้นทางทวินเฟลม ก็อยากจะแนะนำนะคะ ลองเขียนจดหมายถึงตัวเองหรือถึงผู้ที่เคยทำร้ายคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร แต่ไม่ต้องส่งไปให้เขานะ <laughs> ไม่ต้องส่งจดหมายนั้นไปให้เขา แต่เขียนและพูดบรรยายออกมาด้วยความจริงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะพูด ซื่อสัตย์กับตัวเอง จากนั้นให้บอกว่าฉันให้อภัยและปล่อยวางเพื่อสร้างพลังงานและชีวิตใหม่ เพื่อสร้างพลังงานดีๆและชีวิตใหม่ของฉัน อ่า การใช้เสียงบำบัดนะคะ Sound Healing เสียงดนตรี คลื่นเสียง บางประเภท ในการฟังคลื่นเสียง นะคะ มันสามารถช่วยเยียวยาเราได้จริงๆ เพราะมันเชื่อมโยงกัน เพราะเราก็คือคลื่นนะคะ ต่อไปนะคะ ลองใช้วิธีการออกกำลังกาย ฝึกการหายใจ หรือเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อการปลดปล่อยพลังงานที่ติดขัดในตัวคุณอย่างเช่น โยคะ เต้นนะคะ การยืดเหยียด stretching การหายใจลึกๆ จะช่วยกระตุ้นพลังงานชีวิตเหมือนกัน และต่อไปก็คือการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ เดินเท้าเปล่า เดินริมน้ำ อ่า แล้วก็นั่งใต้ต้นไม้ กอดต้นไม้ หรืออยู่ใกล้น้ำนะคะ ช่วยให้พลังงานของคุณปรับตัวเข้ากับความสมดุลกับธรรมชาติ หรือถ้าใครไม่ได้เที่ยวไหน ไม่ได้ออกไปไหน ก็ลองใช้น้ำที่บ้านเวลาอาบน้ำเลยนะ เวลาที่จุดเทียนอาบน้ำ อ่า ใช้การจินตนาการ การเยียวยานะคะ ต่อไปก็คือการปรับสภาพแวดล้อมภายในบ้าน ทำความสะอาดบ้าน พลังงานที่ติดขัดมันอาจจะอยู่ตามผงฝุ่นตาม สิ่งต่างๆที่มันระเกะระกะในบ้าน อืม การปลูกต้นไม้เพิ่มต้นไม้หรือคริสตัลนะคะ เพื่อเสริมพลังภายในบ้านนะคะ และต่อไปท้ายที่สุดเลยสำคัญมากคือการตั้งเจตจำนงในทุกวันให้คุณตั้งเป้าหมายในใจ เช่น วันนี้ฉันจะเลือกพลังงานบวก ฉันจะมุ่งมั่นในการเยียวยา การตั้งเจตจำนงที่ชัดเจนจะช่วยเสริมพลังในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ และต่อไปสุดท้ายเลยที่ชอบที่สุดที่แบบฟินาเล่ที่สุดก็คือใช้ศิลปะในการเยียวยา ทุกคนชอบอยู่แล้วศิลปะนะคะ และนี่แหละเส้นทางทวินเฟลมที่เกรซพูดถึง มันไม่ได้มาเพื่อการเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความรักจากใครสักคนในแบบที่คุณเคยเข้าใจ แต่มันมาเพื่อสอนให้คุณรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข และช่วยให้คุณปลดปล่อยพลังงานที่กักขังจิตวิญญาณของคุณเอาไว้ หากคุณยังคาดหวังแค่ความรักโรแมนติก คุณอาจจะพลาดความหมายที่แท้จริงของคำว่า ทวินเฟลม เส้นทางนี้มันเป็นเหมือนแสงสว่างที่ช่วยยกระดับพลังงานของโลกนะคะ และการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายในเรา ดังนั้นถ้าคุณกำลังเดินบนเส้นทางนี้ จงกล้าพอที่จะมองลึกลงไปข้างในตัวเอง เปิดมันออกมาทุกด้าน ยอมรับทุกแง่มุมของคุณและปลดปล่อยทุกสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะสุดท้ายแล้ว ทวินเฟลม ไม่ใช่ใครที่อยู่นอกตัวคุณ แต่ ทวินเฟลม นั้นคือคุณเอง ที่ได้ตื่นขึ้นและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป้าหมายทางจิตวิญญาณของคุณ อาจจะเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ สิ่งเหล่านี้มักจะเป็นพรสวรรค์หรือความสามารถที่คุณทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่อาจจะเป็นภารกิจของคุณก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากมาย แค่คุณ enjoy กับมัน มีความสุขกับมัน รื่นเริงไปกับมัน เช่นการสร้างสรรค์งานศิลปะ การแสดงหรือการนั่งสมาธิ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงความสามารถ แต่มันเป็นเหมือนของเก่าอะ มันยังเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยปรับสมดุลและยกระดับพลังงานของคุณในทุกมิตินะคะ หากตอนนี้คุณยังหาเป้าหมายของตัวเองไม่เจอ หาภารกิจของตัวเองไม่เจอ ลองหันกลับไปมองดู สิ่งที่คุณเคยทำได้ดี หรือสิ่งที่ทำให้คุณน่ะ รู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง กลับไปเชื่อมต่อกับ inner child ของคุณ บางครั้งคำตอบที่คุณมองหาอาจจะซ่อนอยู่ ภายในความเรียบง่ายของสิ่งที่คุณรักและหลงไหลมาโดยตลอด เพียงแค่ให้เวลากับตัวเองนะคะ เพื่อค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ ในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อน และคุณอาจจะกลับมาย้อนถามตัวเองว่าเรากำลังไล่ล่าอะไรอยู่ ในเมื่อสิ่งนั้น สิ่งที่มันสำคัญ สิ่งที่มันจำเป็น สิ่งที่มันสว่างไสวที่สุดนั้น มันมีอยู่ในตัวเราเองแล้ว คุณฝึกมันมาทั้งชีวิต <laughs> ก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกคนที่กำลังค้นหาภารกิจของคุณนะคะ และสุดท้ายเนี่ย อืม เกรซอยากจะประกาศขอเชิญนะคะ ร่วมทำสมาธิเพื่อเยียวยาและยกระดับพลังงานกับเกรซนะคะ ขอเชิญทุกคนเลยที่ได้ยินได้รับชมคลิปนี้มาร่วมกันทำสมาธิด้วยกัน หรือจะเป็นออนไลน์ก็ได้ เดินทางไปสถานที่ต่างๆ จุดนัดพบเราจะแจ้งให้ทราบ ถ้าใครสนใจ ติดต่อเกรซมาได้นะคะ จะเป็นการนั่งสมาธิเพื่อยกระดับพลังงานเชื่อมโยงกับพระแม่ธรณีในทุกวันอาทิตย์ กับ Grace Journey Grace จะเป็นคนนำคุณนั่งสมาธิเอง หากคุณสนใจอย่ารอช้านะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ at Grace Journey ข้อมูลเกรซใส่ไว้ให้ข้างล่างแล้ว งานนี้ไม่จำกัดจำนวนคนนะ มาช่วยกันสร้างแสงสว่างในชีวิต ช่วยสร้างแรงสั่นสะเทือน ช่วยยกระดับพลังงาน ให้พระแม่ธรณีของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในขั้นวิกฤตเหลือเกินนะ จิตวิญญาณหรือจิตวิญญาณของโลกเนี่ย เขากำลังร่ำร้อง ถึงความรักถึงความเอาใจใส่ ดังนั้นพลังงานที่เป็นรักไร้เงื่อนไขที่เราจะสามารถมอบให้พระแม่ธรณีเนี่ย จะเป็นการเยียวยาโดยตรงและเพิ่มแรงสั่นสะเทือนนะคะ จากการส่งพลังงานของคุณไปยังพระแม่ธรณีด้วย จิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะ เมื่อคุณยกระดับพลังงานตัวเองแล้ว ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด แสงสว่างของคุณนั้นจะช่วยนำทาง จะช่วยเยียวยาโลกใบนี้ และขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับ Grace Journey และขอบคุณที่ฟังมาจนจบคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ สวัสดีนะคะทุกคน